ครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็สวัสดีอีกหนึ่งวันกับหนึ่งคลิปนะครับสำหรับผมวันนี้เป็นสวัสดีกันที่ ลพบุรีลำนารายณ์นะครับ ที่เขานางนอนอีกหนึ่ง วันนะครับ ผมก็ เป็นชุดนอนนานะครับนี่ครับ ติดตั้งชุดโซล่าเซลล์ชุดดูดน้ำไปแล้วนะครับสองชุดที่นี่ ก็ขาดการ ใช้ไฟนะครับ ไฟ ไม่มีไฟจะใช้ ก็เลยสั่งเป็นชุดนอนนามาอีกหนึ่งชุดนะครับ ตัวนี้สองแรง8แผงนะครับ ก็ แบ่งมาเป็นชุดไฟนอนนาได้นะครับ นี่ สำหรับท่านไหนที่มีชุด8แผง อยู่แล้วนะครับ เต็มตัวก็มาใช้ ระบบนอนนาครับผม ตอนนี้จะมาเทสระบบดู โอเคครับเทสทดสอบด้วยพัดลมนะครับนี่ครับ ทดสอบด้วยพัดลม เป็นชุด 24 โวลต์นะครับ อินเวอร์เตอร์ 3,500 วัตต์นะครับ กับ charger ที่ มาตรฐานและคุ้มค่านะครับ การลงทุน ครับตอนนี้ test ระบบไฟโดยการใช้พัดลมก่อน กับแบตเตอรี่ 2 ลูกนะครับ 2 ก้อน 200 แอมป์ ครับผม ก็แนะนำครับแนะนำลดต้นทุนเรา เพราะว่าเราใช้อย่าง เข้าใจนะครับ เราก็ใช้แบตเตอรี่เป็นแบตน้ำ2ก้อน ดีกว่าครับ เพราะว่าการลงทุนมันจะน้อยลง อายุการใช้งานก็ไล่เลี่ยอยู่ที่ ไล่เลี่ยกันนะครับ ระหว่างแบต มาตรฐานหรือว่าแบตทั่วๆไป ครับอายุการใช้งานก็เหมือนกันครับ อยู่ที่เราดูแลรักษาอีกทีหนึ่งว่าเราจะ มันก็ใช้ตามกำหนดการใช้งานนะครับเนาะแบตแต่ละยี่ห้อแต่ละ รุ่นก็จะใช้งานตาม ระบบการใช้งานไป เพราะว่า หลายๆท่านก็คงรู้นะครับว่าแบต รุ่นไหนใช้อายุการใช้งานกี่ปีอะไรเงี้ยผมจะไม่พูด จนเวอร์นะครับว่ามันใช้งานได้ 4-5 ปีมันเป็นไปได้ยากนะครับ เป็นไปได้ยาก เอาง่ายๆแบต ตัวนี้ คู่นี้ 5,000 สมมุติว่าปีหนึ่ง เราเปลี่ยนก็แค่ 5,000 นะครับ แต่ถ้าเป็นแบตเจลแบตลิเธียมก็จะหมดเยอะขึ้นไปหน่อยครับผม ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับว่าจะเอาแบตรุ่นไหนยี่ห้อไหน นะครับ สั่งได้นะครับกับชุดนอนนา นี่ครับสำหรับชุดนี้ก็ใช้เบื้องต้นเลยนะครับ หม้อหุงข้าว ทีวี พัดลม ไฟส่องสว่าง ได้ครับ ก็ตู้เย็นก็จะเป็นคิวเล็กๆนะครับคิวเล็กๆเพื่อประหยัดแบต นะครับ ถามว่าใช้ตู้เย็นได้ไหมได้ครับแต่แบตเรามันน้อยนะครับน้อยมันก็จะหมดไว นะครับ ก็เป็นการ สำเร็จงานกับช่างเนตรนะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราเจอกันด้วยชุด 24 โวลต์ กับทีมงานช่างรุ่งโซล่าเซลล์นะครับ
ครับผม
สำหรับที่นี่ก็ติดไป
โอ้
ระบบดูดน้ำบ่อบาดาลสำหรับเจ้านี้ก็เป็น2ชุดใหญ่ๆเนาะอย่างที่เห็นอยู่นี้
สองชุดแล้ว นะครับ
8แผง8แผงกับ8แผงแล้วก็ชุดนี้เป็นชุด 24 โวลต์
ครับ คือ
กับช่างรุ่งโซล่าเซลล์เบอร์โทรก็ 0611602340 กับช่างรุ่งงานก็จะออกมามาตรฐานแบบนี้เลย
ครับ
สำหรับชุดนี้ก็จะใช้ไปถึง ตู้เย็นเนาะ ตู้เย็นแล้วก็เป็นเครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้าได้ครับ
คือในราคา ที่คุยกัน เป็นกันเองกับช่างรุ่งโซล่าเซลล์มาตรฐานแบบนี้เลยครับ สำหรับชุดนี้ก็ 24 โวลต์
สำหรับเรื่องราคาก็โทรมาดีกว่าครับ
ก็โทรปรึกษาวางตามงบได้เนาะ
ครับตามงบ
มีงบน้อยงบมากก็โทร
เรามีงบเท่าไหร่
ปรึกษากับนายช่างโดยตรงที่เบอร์
ผมจะแนะนำให้ใช้เอาที่มัน
เอาที่ท่าน
พอใจนะครับ
ทำได้
ครับผมก็ มาอีกที เอาช่างเนี่ยทำอะไรครับนี่
ตอนนี้กำลังเช็คระบบให้ ว่ามันโอเค และจะได้ส่งงานคืนลูกค้าตอนนี้เราก็จะมาถึงขั้นตอนที่ใช้งานหนักมากก็คือ 24 โวลต์สำหรับ กระติกน้ำร้อนเนาะ ครับไม่ใช่กระติกแตงโมเนาะ
ใช้ได้ใช่ไหม
กระติกน้ำร้อนใช้ได้คือตัวนี้
ชัวร์
24 โวลต์จะกินไฟมากที่สุด
กระติกน้ำร้อนนะครับ
ทีนี้เราไปที่ไหนเนี่ยส่วนมากเราจะได้ต้มกาแฟกินกลางโคกกลางป่าเนาะ ด้วยไฟ 24 โวลต์พลังงานแสงแดดครับ กับทีมงานช่างรุ่งโซล่าเซลล์ ทีนี้เราจะดูว่าตอนนี้อ๋อมันเริ่มเดือดแล้ว
โอ้โห
ครับตอนนี้ไฟ
ตัวนี้กินไฟเยอะนะครับตัวนี้
24ครับกินไฟเยอะสำหรับ
ชุดกาต้มน้ำนะครับ
การต้มน้ำร้อนตัวนี้ไฟ 24 แต่กินเยอะ
กินไฟเยอะ
เราเลือกเอาตัวที่กินไฟเยอะมาทดลองให้เกษตรกรพี่น้องได้
ครับ
ดูกันจริงๆ
ครับผม
ครับว่ามันใช้ได้จริง นี่ระบบก็รู้สึกว่าจะโอเคทำงานปกติทุกอย่าง
ครับผม งานปกตินี่ครับ
ครับ
เพียวไซนะครับ
ตัวนี้เพียวไซนะครับคือมาตรฐานเพียวไซตัวนี้เรา เลือกคุณภาพที่เพียวไซให้กับลูกค้า
ชุดนี้บอกตรงถ้าพร้อมติดตั้งเลยอยู่ที่ 35,000 บาท ครับ
35,000 บาท
ครับเสร็จเรียบร้อยใช้งานได้เลย
ฟังดูก็ราคาน่าจะ safe กว่าเจ้าอื่นเขาเนาะ
ใช่ แล้วก็ตาม
คือเราเอาให้พี่น้องเกษตรกรนี่เข้าถึงเราได้
แต่ ครับ
เข้าถึงเราได้
ก็โทรมาครับแล้วผมจะแนะนำอีกทีแล้วท่านจะอ๋ออย่างนี้เองครับผม เป็นการ test ระบบที่เหลือก็อย่างที่แนะนำนะครับว่าเราใช้อะไรเอาช่างเนตรแนะนำอีกทีเราใช้อะไรบ้าง
อ๋อ สำหรับชุดนี้ก็คือใช้งานหนักได้ถึง เครื่องซักผ้า
ครับผม
ตู้เย็น
แต่ต้องเป็น
แต่ต้องเป็นตู้เย็นที่ว่าคิวน้อยๆ
24 โวลต์
24 โวลต์คือไม่ใช่ใหญ่จนว่าเท่าขนาดตู้เสื้อผ้าเนาะ
ใช่ครับเราต้อง เราเอา ตู้เย็นที่มันใช้แบบกระทัดรัด
แล้ว ครับแล้วก็หนักสุดนี่ไปถึงเครื่องซักผ้า
ครับ เพราะอะไรเราถึงใช้ตัวเล็ก
เพราะที่ใช้ตัวเล็กนี่คือจะให้มัน พอดีกับไฟที่เราจ่ายมาตรงนี้ กับแบต
นี่ครับ
ตัวนี้ลูกค้ายังไม่มีง
งบน้อยงบน้อย
บน้อยใช้แบตลูกเล็กๆไปก่อนก็ 135สองตัวนี่ก่อน
นี่ครับ เรา ครับผม
แต่ถ้าลูกค้ามีทุนใช้ แบตเพิ่มออกมาอีกเป็น4ลูกก็จะใช้ ไฟหนักขึ้นเข้าไปอีก
ใช่
ครับ
ใช้
ตามแบตเตอรี่
ตัวนี้ครับแต่
ถามว่าตัวนี้มันใช้ได้ไหมใช้ไฟหนักได้มากแต่ว่าตรงนี้แบตลูกค้างบยังน้อยอยู่ครับ
ได้แต่ตัว แบตมันน้อยนะแบตมันน้อยมันก็ต้องใช้ตามแบตนะครับ
น้อย
ตามแบตตามงบประมาณเอาง่ายๆ
แต่ถ้าไฟอย่างนี้ก็สมมติว่าดูทีวีนี่ก็ประมาณ6
ถ้า
ทุ่ม แล้วก็ไฟ 3-4 หลอดนี่เปิดถึงสว่าง
ครับ
ครับแต่สมมติกลางวันนี่ใช้หุงต้มแบบสบายๆเพราะว่าพลังงานไฟมันจะ ลงมาเต็มที่มาเรื่อยๆของมัน
จังเบิดไปเอาหลอดไฟมาเสียบนะ เดี๋ยวจะ test หลอดไฟไปด้วยต้มน้ำร้อนไปด้วยนะครับ
ตอนนี้เราก็
หุงข้าว ส่วนหม้อหุงข้าววันนี้ไม่ได้เอามาโชว์
แล้วก็ มองข้าววันนี้
รีบ
เมีย ไม่ให้มา
<laughs>
ส่วนมากไปแล้วลืม
เอาช่างเนตรมีเมียหรือยัง
กระติกน้ำร้อนพ่อ
ช่างเบิร์ดลืม
ครับผม
ตอนนี้กำลังเสียบน้ำร้อนครับ
ครับนี่ครับ
นี้
ผู้ใช้งานจริงอยู่นี
ใช้งาน่
test ระบบให้ดูเลย
โอ้ย ไม่รู้ว่ามีกระติกน้ำร้อนไม่ได้เอากาแฟมาชงมาพร้อม
เนาะ
ขาดกาแฟด้วย
ไม่บอกกันเลย
ตอนนี้ไฟครับตอนนี้ไฟ
ตอนนี้ไฟก็ติดแล้วครับ
ครับไฟ
แนะนำให้ใช้หลอดที่มันประหยัดนะครับกินไฟน้อยๆเพื่อประหยัดแบตของเราให้ใช้งานได้ ยาวๆไปนะครับ
อันนี้คือเราอยู่นาก็มีไฟฟ้าใช้
ครับผม นี่ครับ
มีไฟหุงต้มโดยที่ว่าไม่ต้องไปหาฟืนมาก่อ
ครับผม
ไฟ 24 โวลต์ตัวนี้ใช้ไฟหนักที่สุดที่ใช้ได้
เสียบกระติกน้ำร้อนได้ก็ต้องเสียบข้าวได้สิเนาะ
ครับ
ได้หุงข้าวได้เลย
หม้อข้าวนี่สบายครับหม้อข้าวเพราะ
ครับ
เออ
ว่าตัวนี้กินไฟเยอะที่สุด
ตัวนี้กินไฟเยอะที่สุด
เนาะ
เพราะว่าช่างรุ่งโซล่าเซลล์จะเลือกตัวที่กินไฟ
ครับ เยอะๆ
24 โวลต์นี่เยอะที่สุดมา ทดลองให้เห็นเลยว่ามันใช้ได้
โอ้หม้อข้าวเล็กๆนี่หุงได้สบายเลยเนี่ยเนาะ
ถ้าสบายครับหม้อข้าวนี่สบายเลย
ครับสบาย
เออ
ครับ
แล้วที่หลังมันก็ไม่ต้องหาข้าวกินแล้วทีนี้ก็เสียบข้าวกินเองได้แล้วเนี่ย
หาแค่กับข้าวมาก็พอ
ก็
อืม
จะมีสำหรับชุดนี้ 24 โวลต์แต่สมมติว่า10 12 โวลต์นี่จะใช้เฉพาะ โทรทัศน์พัดลมแล้วก็ไฟให้วัวเนาะ 2-3 หลอดได้
อืม
แต่จริงๆช่างรุ่งก็อยากจะแนะนำให้เป็น 24 โวลต์เพราะว่างบมันก็ต่างกันนิดหน่อย
ครับ
อืม
ควบคุมการใช้งานเอาไว้นะครับเพื่อมันจะได้อยู่กับเราได้นานๆ
ครับ แล้วบางที 12 โวลต์นี่เราเผลอใช้ไฟหนักมันก็จะมีปัญหากับ
ใช่ใช่แล้วผมจะแนะนำใช้ตัวนี้กับตัวนี้ขึ้นไปคือการลงทุนมันจะคุ้มค่ากว่า
ตัว 24นี่คือ ไม่ต้องกังวลเรื่องไฟเกินเนาะ
ครับผม ใช่
เราใช้ได้
ครับถ้ามีเกินมีอะไรมีเตือนมีตัดครับ
มันจะมีตัวตัดเพราะว่าตัวนี้เป็น pure sine ช่างรุ่งเลือกตัวที่ว่าเป็น pure sine แล้วก็มาตรฐานที่ คือไม่ต้องมีปัญหาจุกจิก
ครับผม ก็ ชุดน้ำครับชุดน้ำเราก็แบ่งจากชุดน้ำตอน8แผง เราก็แบ่งออกมาอีกหนึ่งแผงเพื่อมาใช้กับการชาร์จนะครับ การชาร์จตอนนี้ชาร์จเต็มแน่นอนครับครึ่งวันเต็มแน่นอน ขอให้มีแดดมีแสงพระอาทิตย์มีความร้อนมีอุณหภูมิเข้ามาชาร์จทันทีครับ ครับผม หากท่านใดสนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามกับผมช่างรุ่งโซล่าเซลล์ 0611602340 แล้วท่านจะ ภูมิใจ กับการให้บริการของช่างรุ่งและช่างเนตร ครับ
มีงบน้อยงบมากก็โทรมาปรึกษากับช่างรุ่งโดยตรงได้
ครับผม
วางตามงบให้พี่น้องได้
ครับ
ให้พี่น้อง
ให้ได้ใช้นะครับให้ได้ใช้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งแง่
สวัสดีครับ
ครับผม